เสียงระเบิดดังกึกก้องท่ามกลางท้องฟ้ามืดครึ้ม เมืองมารถูกปกคลุมไปด้วยเปลวไฟและความโกลาหล ร่างของนักรบมารและอสูรกายต่างๆกระโดดพุ่งเข้าหากันอาวุธวาววับฟาดฟันและประกายแสงพุ่งกระจายไปทั่ว การต่อสู้ในเมืองมารเต็มไปด้วยความรุนแรงและท้าทาย ทั้งเสียงคำรามของอสูรและเสียงฟาดฟันของอาวุธทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ในท่ามกลางสนามรบ ลูน่าจอมมารสาวสวยยืนหยัดต่อสู้อย่างเก่งกล้า ผมยาวสีเงินของเธอสะบัดไปมาในลม พลังแห่งมารที่เธอใช้สามารถทำลายศัตรูให้แตกกระจายเป็นชิ้นๆได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ด้วยดวงตาสีแดงอันเจิดจ้าและท่าทางที่มั่นใจ ลูน่าเป็นที่ยำเกรงของทุกคน ศัตรูที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าก็กำลังคุกคามเข้ามาเรื่อยๆ แต่นักรบมารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เริ่มเสียเปรียบ ลูน่าใช้พลังเวทมนต์ของเธอสร้างวงแหวนเวทมนต์รอบตัว ขณะที่ศัตรูพุ่งเข้ามา เธอร่ายคาถาและปล่อยพลังเวทมนต์ที่รุนแรง ทำให้ศัตรูระเบิดกระจายเป็นฝุ่นควัน ในขณะที่ศัตรูที่เหลือเห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของลูน่า พวกมันเริ่มถอยกลับ แต่ลูน่าไม่ยอมปล่อยให้พวกมันหนีไปได้ง่ายๆ เธอเรียกพลังเวทมนต์ครั้งสุดท้ายและปล่อยพลังที่ทำลายล้างมากที่สุด พื้นดินสั่นสะเทือนและเปลวไฟพุ่งกระจายไปทั่ว ทำให้ศัตรูทุกตัวพ่ายแพ้เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลง ลูน่ายืนอยู่กลางสนามรบที่เงียบสงัด เธอมองไปรอบๆและเห็นว่าศัตรูทั้งหมดถูกกำจัดเรียบร้อยแล้ว ลูน่ายิ้มอย่างภาคภูมิใจเธอหันไปมองที่พื้นและสังเกตเห็นม้วนคัมภีร์เวทมนต์ ลูน่าหยิบม้วนคัมภีร์ขึ้นมาและพินิจพิเคราะห์ นี่อะไรน่ะ เวทสร้างประตูมิติงั้นเหรอ เธอพูดกับตัวเองแล้วหันไปพูดกับคนสนิทที่อยู่ใกล้ๆ กลับปราสาทไปหาอะไรหวานๆกินกันเถอะ ลูน่ากล่าวพร้อมกับรอยยิ้ม ฉันอยากกินทาร์ตเลือดแมงมุมกับช็อกโกแลตพูดเคลือบซอสปีศาจจังเลย คนสนิทของลูน่ายิ้มและตอบกลับ เจ้าค่ะ จอมมารเราจะเตรียมของหวานเหล่านั้นให้พร้อมเมื่อเรากลับถึงปราสาท ทั้งคู่หายไปในแสงสว่างของประตูมิติที่สร้างขึ้นโดยม้วนคัมภีร์ พวกเขาเดินทางกลับปราสาทของลูน่า เตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่ที่กำลังจะมาถึง หลังจากลูน่าและคนสนิทได้กลับมายังปราสาทโดยใช้ประตูมิติที่สร้างขึ้นจากคัมภีร์ ในคืนเดียวกันนั้น ลูน่าก็เริ่มสนใจคัมภีร์ที่พบและตัดสินใจทดลองใช้งานเพื่อสำรวจมิติอื่น โดยหวังว่าจะได้พบโลกใหม่หรือท้าทายที่ไม่เคยพบมาก่อน แต่คัมภีร์นั้นเกิดความผิดพลาด ทำให้เธอถูกพามายังมิติโลกมนุษย์ โดยไม่ทันตั้งตัวตอนเช้าในโลกมนุษย์ อากิระตื่นขึ้นมาตอนเช้า พร้อมกับความรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อเขาลืมตาเขาก็พบว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งที่ดูไม่เหมือนใครยืนอยู่กลางห้องของเขา ผมยาวสีเงินส่องประกายดวงตาสีแดงสดใสจับจ้องมาที่เขา พร้อมกับเครื่องแต่งกายที่หรูหราและประหลาด เขารู้สึกตกใจและไม่เชื่อสายตาตัวเอง จนต้องถามออกไปว่าเธอเป็นใคร ลูน่าเองก็ตกใจไม่แพ้กันเมื่อพบว่าตัวเองอยู่ในห้องของชายหนุ่มแปลกหน้า เธอรีบตอบอย่างสุภาพแฝงด้วยความเย่อหยิ่งในฐานะจอมมารว่าเธอคือ ลูน่าจอมมารจากโลกมาร ทำให้อากิระรู้สึกสับสนในตอนแรก แต่ด้วยบุคลิกที่ดูเป็นมิตรของลูน่า ทำให้เขาค่อยๆเปิดใจและพยายามทำความรู้จักกับเธอ หลังจากการพูดคุยไปมาอากิระพบว่าลูน่าเป็นเพียงเด็กสาวที่ชอบความท้าทายและการผจญภัยมากกว่าที่จะเป็นจอมมารที่น่ากลัว ลูน่าเองก็พบว่าการได้อยู่ในโลกของมนุษย์นั้นเป็นประสบการณ์ที่ใหม่และน่าสนใจ และยิ่งไปกว่านั้นเมื่ออากิระแนะนำให้ลูน่ารู้จักกับเกม เธอก็ตื่นเต้นและสนใจมาก อากิระนำคอนโซลเกมออกมาและเริ่มสอนลูน่าเกี่ยวกับวิธีการเล่นเกม ลูน่าซึ่งไม่เคยเจอกับเทคโนโลยีแบบนี้มาก่อน รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ อากิระเลือกเกมต่อสู้เกมหนึ่งเพื่อให้เธอทดลองเล่น ในตอนแรกลูน่าพยายามทำความเข้าใจวิธีการควบคุมตัวละคร และเธอค่อนข้างทุลักทุเล แต่ด้วยความมุ่งมั่นและสัญชาตญาณของจอมมาร เธอก็เริ่มเล่นได้อย่างคล่องแคล่วในเวลาไม่นาน อากิระประทับใจในความสามารถในการปรับตัวของลูน่า และความกระตือรือร้นของเธอที่อยากจะเล่นเกมต่อ เขารู้สึกว่าลูน่าไม่ได้แค่เป็นจอมมารที่มีพลังอำนาจ แต่ยังมีด้านที่น่ารักและขี้เล่น ซึ่งทำให้เขาเริ่มรู้สึกสนใจและเอ็นดูเธอมากขึ้น ลูน่าเองก็พบว่าการเล่นเกมไม่เพียงแต่สนุก แต่ยังเป็นการฝึกฝนทักษะในรูปแบบใหม่ที่เธอไม่เคยเจอมาก่อน เธอสนุกกับการท้าทายอากิระในเกม และถึงแม้ว่าเธอจะแพ้บ้าง แต่เธอก็ยังหัวเราะและยิ้มอย่างมีความสุข ทั้งสองเริ่มสนิทกันมากขึ้นผ่านการเล่นเกม และอากิระ ก็ตระหนักได้ว่าการพบเจอกับลูน่านั้นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ในโลกของเขาเอง ลูน่าเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความขี้เล่น เธอชวนอากิระไปผจญภัยในโลกของเธอ เห็นว่านี่เป็นการตอบแทนที่ดีสำหรับการที่เขาให้เธอเล่นเกม เธอมองอากิระด้วยแววตาเป็นประกายพร้อมกับถือเครื่องเล่นเกมพกพา จริงสิ เจ้าสนใจไปผจญภัยในมิติของข้าไหม ถือว่าเป็นการตอบแทนที่เจ้าให้ข้าเล่นเกม ลูน่าพูดพร้อมกับยิ้มอย่างมีเล่ห์ใน อากิระที่ยังคงงงอยู่มองไปที่เครื่องเล่นเกมในมือของลูน่า เดี๋ยวนะ เธอจะเอาเกมของฉันไปด้วยเหรอ ใช่สิ ลูน่าตอบทันทีโดยไม่ลังเล อากิระถอนหายใจอย่างยอมจำนน ก็ดีเหมือนกันตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วด้วย งั้นไปก็ได้ เขาพูดพร้อมกับยอมรับคำเชิญลูน่ายิ้มกว้างขึ้นขณะที่เธอสร้างประตูมิติขึ้นมา พลังเวทมนต์หมุนวนเป็นวงกว้างและส่องแสงสะท้อนถึงความตื่นเต้นของเธอและการผจญภัยที่กำลังจะเริ่มขึ้น มาถึงตอนนี้ขอให้ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย และขอบคุณสำหรับการรับชมไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ